แต่งหมดไปเกือบ 200,000 นะผมวันนี้เหลือแค่ 400,000 กว่าเท่านั้นเลยกับ isuzu D-Max 4 ประตูตัวเตี้ย จัดทรงครบทุกระบบ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ด้านหน้านะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น 2020.21 ครับ ลูกค้า 1.9S ครับผมกระจังหน้าโครเมียมครับผม แต่งมายันโลโก้นะสแตนเลสอย่างดีนี่ฝาครอบคาร์บอนนะครับสแตนเลสนะครับผมติดครอบไฟใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะ ตัวนี้ต้องบอกกันเลยมีมาให้หมดแล้วไล่ลมไล่อากาศนะครับผมเจาะจริงอะไรจริงยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกทีแม็กเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกทีหนึ่งนะครับผมถ้ามาจากคลิปนี้เหมือนเดิมนะ เอาแม็กฟรีไป 1 ชุดให้ดูก่อนแล้วกันนะ sample ก่อนด้านในนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะ นี่ให้ดูเดี๋ยวมาแนะนำอีกทีนึงว่าอะไรเป็นอะไรนะ นี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว เก็บมาให้หมดแล้ว กันรอยนะครับผมสภาพล้างจอดครับพี่ อันนี้ก็เป็นโครเมียมกันรอยนะครับผมยอดชุดหนึ่งก็ประมาณหลายพัน ไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่า โคตรสุด อ่ะคันนี้เนี่ยถ้าดูจริงๆเนี่ยคือรถใหม่เลยผมยังไม่ได้แกะพูดง่ายๆออกมาปุ๊บเอาไปทำเลย ที่จับนะครับผมโครเมียมอย่างดีน็อตเลสซิ่งนะครับผมพวงมาลัยครับผมปรับได้อีกต่างหากโคตรโหดเพีย ขับอย่างนี้เลยนะนี่แล้วแต่ถนัดละกันนะครับผมแต่ผมไม่ถนัดอ่ะผมขับดีๆนี่แหละปรับเอาจะขับยังไงก็ได้ที่ปัดน้ำฝนนะครับผมคือมือเราไม่ต้องเอื้อมไปถึงตรงนี้ เราใช้นิ้วตรงนี้กระดิกเอา นี่สุดยอดเลยนะที่ตีไฟเลี้ยวมีแค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมาก ถ้ามองรายละเอียดจริงๆ แต่ว่าของมันต้องมีอะเนาะระบบไฟทุกอย่างปกติเลยครับผมแอร์เย็นเพียงพอปกติ อันนี้แต่งพอสวยงามไม่ใช่ครับลูกค้าวัดรอบวัดโวลต์วัดบูด นี่รอบมาเหยียบมาเหยียบมาแอร์มือหมุน isuzu นะครับ ถ้าซื้อแต่งซื้อ อะไรหลักร้อยหลักพันใช้ได้ครับผมเบ้าหน้าจอเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาเกียร์ manual ธรรมดาให้ดูกันเลยนะครับ ด้านในก็จะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูด้านห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าเปิดมาห้องเครื่องนะครับผมนี่นะ เครื่องนี่สภาพแบบเป๊ะมาก ต้องแยกนะครับผมระหว่างเครื่องกับท่อ เครื่องนี่คือเงียบท่อเนี่ยคือดังอ่ะถูกไหมล่ะครับต้องแยกกันก่อนใส่มาหมดแล้วครับพี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนี่ไล่ข้างมาพร้อมโอ้โหสุดยอดนะท่อหน้าเพลาอีกต่างหากจบเครื่องนี่นิ่งเลยครับต้องให้ฟังให้ แต่งให้แสนกว่าแล้วก็ลดไปอีกแสนหนึ่งเหลือแค่400,000กว่าเท่านั้นเองผ่อนอยู่ประมาณ 7-8 พันแอดบ้านเขียว 999 N วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ